สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับ J Automotive แล้วนะครับ วันนี้ J Automotive ครับมาเปรียบเทียบรถ สอง รุ่นนี้ให้ดูกันนะครับ ดูจากภายนอกเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ Yaris Cross นะครับตัวนี้ Smart นะ ตัวนี้เป็น Premium นะครับ ก็คือรุ่นเริ่มต้นกับรุ่นรองท็อปนะครับ ขอดูจากภายนอกก่อนนะครับ อธิบายให้ดูก่อนนะครับ ก็ภายนอกมีอะไรแตกต่างกันนะครับ ไฟหน้าเหมือนกันนะฮะไฟหน้าเนี่ยเป็น Full แอล อี ดี เหมือนกันนะครับโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวในตัวเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันคือตรงนี้นะครับ ตรงเบ้าไฟตัดหมอกเนี่ยตัวพรีเมียมก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ตรงกระจังหน้านะครับ โลโก้โตโยต้าตรงนี้เป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับ แล้วก็ชายกันชนนะครับ เห็นไหมตัวนี้สีดำด้าน ถ้าเกิดขยับไปเป็นตัวนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปตรงนี้มีเซ็นเซอร์เห็นไหมครับ เป็นเม็ดกระดุมตรงนี้อยู่นะเห็นไหมเซ็นเซอร์ทางด้านหน้ามีให้นะครับ ชายกันชนเป็นสีเงินนะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้าเป็นสี gloss black นะครับ โลโก้เป็นสี gloss black ครับสิ่งที่แตกต่างประมาณนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากตัว Smart ก็คือ Toyota Safety Sense นะครับ เห็นไหมถ้าขยับมาดูกระจกบังลมหน้าตรงนี้ จะมีกล้องจับเลนนะครับ แล้วก็กล้องวัดระยะนะครับทำงานกับ Toyota Safety Sense นะ ระบบช่วยเตือนการออกนอกเลนพร้อมดึงพวงมาลัยกลับให้นะครับ ตัว Dynamic Radar Cruise Control นะครับ ไฟหน้าออโต้แบบ Auto High Beam นะครับ มีให้นะฮะ แล้วก็ระบบแจ้งเตือนก่อนการชนทางด้านหน้ามีให้นะครับ ในตัวพรีเมียมนะครับ แล้วก็มาถึงด้านข้างนะครับ ทีนี้ไปดูด้านข้างกันบ้างนะครับคิ้วล้อนะครับต่างๆ สีดำด้านเหมือนกันเห็นไหมดำด้านเหมือนกันใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่แตกต่างก็น่าจะเห็นกันแล้วเห็นไหมล้อตัวนี้เป็น two-tone นะครับพรีเมียมเป็น two-tone ปัดเงานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ Smart เป็นสีเงินธรรมดาเลยนะครับ แต่ว่าระบบเสริมความปลอดภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อก เสริมแรงเบรกกระจายแรงเบรกควบคุมเสถียรภาพในการทรงตัวนะครับ หรือว่าช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ทั้ง สองรุ่นมีให้เหมือนกันนะครับนะฮะตัวนี้ไม่มี Toyota Safety Sense นะครับ เห็นไหมกระจกเขาก็จะโล้นๆเลย ถัดขึ้นไปบนหลังคาเห็นไหมครับ หลังคาโล้นๆเลยนะฮะ shark fin มีให้แต่ว่า roof rail หรือว่าราวหลังคา ตัวนั้นไม่มีให้ Smart ไม่มีให้พรีเมียมมีให้นะครับ roof rail อ่ะส่วนที่สองคือ roof rail นะฮะกระจกมองข้างนะครับ เหมือนกันเลยนะฮะสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวในตัว แต่ว่าในตัวพรีเมียมนี่จะมี blind spot monitor นะครับเดี๋ยวผมไปทางด้านหลังให้ดูอ่ะตรงนี้จะมี blind spot นะครับ ตัวพรีเมียมจะมี blind spot เห็นไหมฮะมี อาร์ ซี ที เอ แต่ว่าตัว Smart ไม่มีให้นะครับ เป็นกระจกธรรมดาเลยนะฮะ Smart Key ของตัวกระจกเออตัวบานประตูมีให้เหมือนกันนะครับ Smart Key นะครับชายบันไดเห็นไหมครับถ้าเป็นพรีเมียมจะมีสีเงินนะครับ เป็นแถบสีเงินตรงนี้มาให้นะครับ ชายประตูตัว Smart สีดำด้านหมดเลยนะครับดิสเบรกสี่ล้อเหมือนกันนะฮะดิสเบรกสี่ล้อเหมือนกันสเปคยางอันเดียวกันเลยนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อเหมือนกันเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold เหมือนกันนะฮะ ยางโยโกฮาม่าเหมือนกันเลยนะครับ ขนาดยางก็ สองหนึ่งห้า หกสิบ อาร์ สิบเจ็ด เหมือนกันนะครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้เหมือนกันช่วงล่างแตกต่างมีให้เหมือนกันทั้งหมดนะครับทีนี้ไปดูทางด้านท้ายครับ Smart Smart ก็ฝาท้ายไฮดรอลิกเหมือนกันนะครับ ชายกันชนตรงนี้ไม่มีสี เงินนะครับแต่ชายกันชนของตัวพรีเมียมเนี่ยจะเป็นสีเงินอ่ะไปดูกันนะตาลายไหมไม่รู้ นะฮะ นี่สีเงินทางด้านท้ายนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดมาทางด้านในเนี่ย ตัวนี้จะได้ ตัวม่านบังสายตาก็คือตรงนี้นะครับ คานเหล็กตรงนี้มีให้ แต่ถ้าเป็นตัว Smart ไม่มีนะ เล็กๆน้อยๆนะครับเขาเอาออกไป กล้องมองหลังมีให้เหมือนกันนะครับ อ่าเห็นไหม มีเบ้าใส่ให้นะ แต่ก็ไม่มีอุปกรณ์เพิ่มให้มา แบตเตอรี่สิบสองโวลต์ติดตั้งจุดเดียวกันก็คือตรงนี้นะครับอยู่ทางด้านใน ตัวนี้พิเศษนะแบตเตอรี่เขาเป็นลิเธียมไอออนนะครับ แบตเตอรี่ตัว Hybrid นะเป็นลิเธียมไอออนก็เป็นรุ่นรุ่นแรกรุ่นเดียวนะครับที่ขายอยู่ในตลาดเมืองไทยที่เป็นลิเธียมนะฮะ ภาพทางด้านท้ายเหมือนกันเลย เดี๋ยวปิดให้ดูภาพรวม นะ ทางด้านท้าย ทั้งตัว Smart แล้วก็พรีเมียมนะครับ ท้ายเหมือนกัน ต่างกันที่ชายกันชนเห็นไหมครับตัว Smart ไม่มี แถบสีเงิน ตัวนี้มีนะครับทีนี้ไปดูภายในผมขอเริ่มจากคันนี้แล้วกัน ต่อตัวเริ่มต้นก่อน Smart Key นะ เห็นไหมแผงประตูต่างๆเป็นสีดำด้านเป็นหลักนะ มือเปิดต่างๆไฟ ambient light ไม่มีนะฮะ กระจกออโต้เฉพาะบานขวามือนะครับ อุปกรณ์ตรงนี้เห็นไหมออโต้ตัว ไฟหน้าออโต้ ของตัวกลางคืน auto high beam ตัวนี้ไม่มี มีเฉพาะตัว traction control กับ อี วี Mode โหมดการขับขี่ได้โหมดที่พวงมาลัยมีให้เหมือนกันนะ แต่ไฟหน้าเปิดปิดออโต้มีให้นะ แต่ auto high beam ตรงนี้มันต่างกัน นะ เออเบาะเมื่อกี้บอกเบาะตัวนี้เป็นเบาะธรรมดานะครับถุงลมหกตำแหน่งเหมือนกันแล้วก็เดินด้ายต่างๆไม่เหมือนกันตัวนี้จะเดินด้ายออกสีดำนะครับไม่มีด้ายสีน้ำเงินนะครับ คอนโซลต่างๆตัวนี้เป็นสีดำเป็นหลักนะครับ ลาย Kevlar ปลอมๆนะไม่ใช่ลาย Kevlar จริงๆนะเป็นลายกราฟิกเฉยๆนะครับ จอเหมือนกันเลยนะครับ สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะฮะ Auto เหมือนกัน พี เอ็ม สองจุดห้า เหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไร gesture เหมือนกันนะครับ Push Start จุดเดียวกัน เกียร์เป็น อี ซี วี ที เหมือนกันนะฮะ หลักๆ คันนี้มันหายไปก็คือระบบ Toyota Safety Sense นะครับ แล้วก็ระบบ Blind Spot Monitor แจ้งเตือนมุมอับสายตานะครับ มี Rear Traffic Alert นะฮะ เซ็นเซอร์แจ้งเตือนทางด้านท้ายที่หายไปนะฮะ ส่วนต่างมัน หกหมื่น บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าเน้นความคุ้มค่าอยากได้ระบบไฮบริดก็คือรุ่นนี้เลยตัวเริ่มต้นพอแล้ว แต่ถ้าอยากขยับไปเป็นตัวที่มี Toyota Safety Sense นะครับ ก็ไปขยับไปเป็นพรีเมียม อ่ะ ทีนี้เราดูคันนู้นกัน ขอไปดูกันเลยนะ ทีนี้มาดูพรีเมียมนะฮะ อ่า เปิดมาปั๊บเห็นไหม ไฟ Ambient Light ตรงนี้มีให้นะ แล้วก็ Gloss Black ตรงนี้เห็นไหมฮะ มือเปิดฐานตรงนี้เป็น Gloss Black ทั้งหมดนะฮะ แต่ตัว Smart นี่สีดำด้านๆเลย เบาะไฟฟ้าครับ การเดินด้ายเห็นไหมฮะ ต่างกันนะครับ ตัวนี้ก็จะดูนุ่มพรีเมียมกว่านะครับ เบาะเดินด้ายเส้นใหญ่ เห็นไหมครับ อุปกรณ์ที่ผมบอกว่าคันนี้มีมาให้นะฮะ Auto High Beam นะครับ ตัวนี้ Rear Cross Traffic Alert แจ้งเตือนก่อนการชนนะครับ พวงมาลัย multifunction ครบฟังก์ชันเลยนะฮะ แจ้งเตือนก่อนการชนทางด้านหน้านะครับ ควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับ Dynamic Radar Cruise Control นะครับ มีให้ครบนะครับตัวนี้ จอเหมือนกันนะครับ จอเครื่องเล่นเหมือนกันแฮออโต้เหมือนกัน ฐานเกียร์เห็นไหม ฐานเกียร์ตัวนี้ตกแต่งมาด้วยวัสดุเป็นโลหะนะครับ เห็นไหมตรงนี้ก็โลหะ ก็ได้ได้ความพรีเมียมนะครับ ส่วนต่าง หกหมื่น บาทนะครับ ดูตามความเหมาะสมเลย อยากได้ไฮบริดตัวประหยัดไม่มีออปชั่นเสริมความปลอดภัยเยอะก็ Smart ครับ เจ็ดแปดเก้า นะฮะ ราคาตัวนี้ แปดสี่เก้า ต่างกัน หกหมื่น บาทนะครับ ก็ข้อมูลหลักๆประมาณนี้นะครับ ภายนอกก็มีไม่กี่อย่างเองนะฮะ เซ็นเซอร์ทางด้านหน้า สีดำแบบ Gloss Black ชายกันชนหน้านะครับ roof rail นะฮะ Toyota Safety Sense แต่ตัวนี้โล้นๆเลย ไม่มีอุปกรณ์เสริมความปลอดภัยนะฮะ มีแค่ระบบพื้นฐาน เอาเป็นว่า Smart ก็ได้ความประหยัดคุ้มค่านะครับ อุปกรณ์เสริมความปลอดภัยไม่มี ขยับ หกหมื่น บาท ได้ Toyota Safety Sense ได้ความสวยงามพรีเมียมทั้งภายนอกภายในนะครับ ยังไงก็ต่างกันประมาณนี้ครับ ต่างกัน หกหมื่น บาทนะฮะ เลือกตามความชอบความเหมาะสมนะครับ ยังไงก็ฝากกดเป็นกำลังใจให้กับ J Automotive ด้วยนะครับ เราจะได้สร้างคลิปใหม่ๆขึ้นมานะครับ แล้วก็อัปเกรดอุปกรณ์ให้ดีขึ้นกว่านี้นะตอนนี้ผมยังถ่ายกับมือถืออยู่นะฮะ โอกาสข้างหน้าเดี๋ยวจะขยับเป็นกล้องนะ ยังไงก็ฝากไว้นะครับ ติดตามด้วยนะฮะ J Automotive ครับ สวัสดีครับ